Don't act cool when you don't get it. Can't you tell where this is headed? I'm not you and you can't stand it.
สวัสดี ครับครับผมเดชาแจ้งไพรนะครับ
All I
หรือตัวนะครับ เป็น GM ฝ่ายขายนะครับ ดูแลทั้ง 2 สาขาของรุ่งเจริญนะครับ ตอนนี้ดูทั้งนวมินทร์แล้วก็คลองหลวงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับประวัติการเป็นมานะครับ เกี่ยวกับของผมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ประสบความสำเร็จได้ในที่นี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ให้โอกาสผมนะครับ ตั้งแต่แรกขอบคุณทีมงานนะครับ ผมได้ทีมงานที่มีความเป็นมาตรฐาน มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ดูแลทั้งก่อนการขายแล้วก็หลังการขายแบบดีเยี่ยมนะครับ
ครับ แล้วก่อนจะเป็นขึ้นมาถึง GM ได้เนี่ยในตำแหน่งนี้ได้พี่ตัวเริ่มต้นจากอาชีพอะไร หรือว่าเริ่มต้นจากจุดไหนพอจะให้ข้อมูลให้ผู้รับชมได้ไหมครับ
ก็เริ่มต้นมาจาก การขายซีดีเถื่อนนะครับผมแล้วก็มาขายเป็นสุขภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ โดยเกิดแบรนด์ฟอร์ดนะครับ ก็เลย สนใจธุรกิจรถยนต์เลยมาขายรถเป็นเซลล์ขายรถนะครับ อยู่ประมาณ 2 ปีอยู่ซุปอยู่ประมาณ 4 ปีแล้วก็มาเป็นผู้จัดการปีที่แล้วนะครับ ปีหนึ่งแล้วก็ปีนี้ก็ได้เป็น GM ฝ่ายขายนะครับ
มีลูกค้าหลายคนนะครับ หรือคนที่ติดตามทางช่องพี่ตัวอยากเห็นสต็อกรถ หรืออยากเห็นการทำงานของทีมขาย วันนี้พี่ตัวพอมีเวลาพาไปดูได้ไหมครับวันนี้
ยินดีครับวันนี้ก็จะพาไปในเรื่องของศูนย์บริการ ศูนย์สีตัวถัง แผนกเคลมฝ่ายขาย การตกแต่ง service หลังการขายก่อนที่จะส่งมอบนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าการทำงานที่แท้จริง หรือการทำงานที่ได้ประสิทธิภาพนะครับ เป็นแบบไหน
นั้นไม่เสียเวลาไปกันเลยไหมพี่ตัว
ยินดีครับ
ไปครับผม ไปแรงจริงๆ
เดี๋ยวไปดูอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของฝ่ายขายนะครับ ที่เราจะมีรถทุกสเปคทุกยี่ห้อนะครับ ที่จอดเรียงโชว์ให้กับลูกค้าได้สัมผัสตัวรถรุ่นทุกรุ่นที่อยู่ในโชว์รูมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับจะเป็นศูนย์บริการนะครับ ลูกค้าสามารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระยะนะครับกิโลนะครับ หรือว่าเช็คระบบภายในรถนะครับสามารถเช็คได้ทุกวันทำการนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์อย่างเดียวนะครับ ที่ทางศูนย์บริการได้ปิดนะครับ ครับแล้วก็ทางด้านขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับส่งมอบสำหรับลูกค้านะครับผม ครับรถทุกคันนะครับ ที่จะส่งมอบสำหรับลูกค้านะครับ เราจะมีทางร้านซัพพลายเออร์นะครับ มาล้างรถนะครับทำความสะอาดรถให้ทุกคันนะครับ แล้วจอดเรียงรายพร้อมที่จะส่งมอบในวันต่อไปนะครับ รถทุกคันที่จอดอยู่ที่นี่ครับจะมีลูกค้า booking อยู่ประมาณ 70% ของที่จอดพื้นที่ทั้งหมดนะครับรถพวกนี้แม้กระทั่ง Raptor ที่เป็นตัวชูโรงของฟอร์ดนะครับที่ว่าหายากๆนะครับทางเราก็มี support ให้ทุกสีทุกคันนะครับผม
เดี๋ยวพาไปดูส่วนไหนต่อครับ
เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่ต่อไปนะครับเป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับผมพื้นที่สำหรับ PDI นะครับตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ
รวมถึงการตกแต่งรถด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับพื้นของเราคือเอาง่ายๆคือของเรารถจะไม่ได้ขยับไปไหนไกลโลไม่เดินไกลนะครับของเราพื้นที่ทั้งหมดนี้ร้านซัพพลายเออร์ตามแต่งก็จะสามารถเข้ามาตกแต่งให้ถึงที่ได้เช่นคันนี้นะครับผม
โอ้สวยจังเลยครับคันนี้ โอ้แต่งแบบนี้ก็มี
ครับผมมีครับ
นะครับ เป็นแคมเปญที่ทีมงานของพี่ตัว
ครับผม
จัดการให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ก็มีรถสีขาวอ้าวแล้วเวลาลูกค้าจะเข้ามาล้างรถเคลือบแก้วหรือมา maintenance ของแต่งต่างๆนี่เราดูแลยังไงบ้างครับที่นี่
อันดับแรกนะครับของเราจะมีบริการ พ่นกันสนิมนะครับเป็นพ่นกันสนิมจากพนักงานที่ได้มาตรฐานนะครับมีบริการล้างรถเคลือบสีพ่นกันสนิมนะครับครบเสร็จนะครับจะมี ทางด้านขวามือจะเป็น ติดบริการติดฟิล์มนะครับหรือว่าตรวจสอบ PI ก่อนที่รถจะเตรียมจะมาส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ
คันที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือเตรียมที่จะ
ส่งมอบให้ลูกค้า
แต่งรถแล้วก็ส่งมอบใช่ไหมครับนี่คันนี้คันสีแดงนี่ สวยเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนเรื่องคันสีแดงคันนี้นะครับจะทำการเคลือบแก้วไว้ให้นะครับส่วนเรา เคลือบแก้วเราก็จะมีห้องสำหรับเคลือบแก้วเลยคือฝุ่นฝนละอองอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับจะไม่ติดอยู่กับตัวรถในขณะที่ช่างกำลังทำการเคลือบแก้วนะครับจะเป็นห้องนี้นะครับ
ครับก็คือมาตรฐานของเราลูกค้าไม่ว่าจะซื้อทางออนไลน์หรือทางผ่านลูกค้าแนะนำที่มาซื้อกับคุณตัวหรือทีมงานเราโดยตรงนี่ก็สบายใจได้เลย
สบายใจได้ครับผมและผมก็ยังเปิดรับพนักงานใหม่ๆนะครับที่พร้อมที่จะมาขายหรือว่าพร้อมที่จะมาร่วมงานกับผมนะครับผมยินดีที่เปิดรับทุกแผนกนะครับทุกฝ่ายนะครับเรามาร่วมกันแล้วก็สร้างไปด้วยกันนะครับแล้วเราจะก้าวต่อไปด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ ครับก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับก็ให้พี่ตัวฝากทิ้งท้ายอะไรหน่อยครับแล้วช่วยแนะนำหน่อยว่าในคลิปต่อไปพี่ตัว มีอะไรที่จะมานำเสนอเพิ่มเติมครับ
ส่วนEP นี้นะครับเป็น EP แรกนะครับเป็น EP การแนะนำตัวนะครับแนะนำโชว์รูมนะครับส่วน EP ต่อไปจะเป็น พนักงานนะครับบางคนพนักงานที่ประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวกับอาชีพนี้นะครับว่าจุดเริ่มต้นมายังไงนะครับแล้วเขาเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับมีบทบาทยังไงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากชีวิตเดิมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับรับชมกันได้ครับ
นอกจากลูกค้าจะชื่นชอบรถฟอร์ดถ้ายังชื่นชอบที่อยากจะมีอาชีพรายได้พิเศษเสริมเป็นแคมเปญที่พี่ตัวคิดไว้แล้วและเดี๋ยวใน EP ต่อไปพี่ตัวจะมาแนะนำเนาะจะมานำเสนอเบื้องต้น
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ลูกค้าเพจนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe นะครับหรือว่าฝากโทรสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับฟอร์ดได้ทุกรุ่นนะครับผมมีทีมงานบริการ 24 ชั่วโมงนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูคันที่เป็นผลงานของน้องในทีมขายผมนะครับและเป็นน้องที่ประสบผลสำเร็จอีกคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือน้องแมวนะครับก็คือเป็นเซลล์ top sales อยู่อันดับต้นๆของทีมงานได้เลยนะครับ คันนี้นะครับน้องแมวเอาคันนี้ลูกค้าอยู่แถวไหนครับ
ลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อครับผมแล้วลูกค้าสนใจเจอแมวจากทางไหนครับ
ทาง Facebook ครับทางเพจของเราเอง
อ๋อ นะครับเห็นไหมครับว่า ไม่อันตรายหรือไม่ปลอดภัยลูกค้าโอนตังปกติใช่ไหมครับลูกค้า
ใช่ครับ
อ๋อเห็นไหมครับว่าทางซื้อขายทางออนไลน์เราไม่ได้เป็นการที่ว่า จะยากเย็นหรือว่าไม่ปลอดภัยไหนนะครับแล้วดูรถที่แต่งมานะครับเดี๋ยวให้ตากล้องวนดูได้เลยนะครับ รถที่แต่งมามาตรฐานทุกอย่างนะครับเป็น ของที่มีมาตรฐาน แล้ว